สมัครใช้งานโปรแกรม Pumpfollow ดอท คอม ทำยังไงนั้น มีวิธีการยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินคนเดิม วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการสมัครใช้งานโปรแกรมของแอดมินกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็มาที่หน้าโปรแกรมของเราก่อนเลยนะคะ ชื่อว่า Pumpfollow ดอท คอม นะ แล้วก็เข้าไปที่มุมบนขวามือค่ะ ที่เป็นขีดสามขีดค่ะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะคะเลือกไปที่ Sign Up ค่ะ Username นะคะก็คือชื่อผู้ใช้ค่ะ เราก็ใส่ชื่อผู้ใช้ของเราไปเลย แอดมินจะใส่คำว่า Pump Follow นะ First name ค่ะก็คือชื่อจริงของเราค่ะ Last name นะคะก็คือนามสกุลเลย ตรงนี้นะคะก็ให้ใส่อีเมลของเราไปเลย ต่อไปนะคะก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ ของเราเลย แต่พี่ปั๊มไม่มี ไอ ดี ไลน์ นะ ก็เลยไม่ใส่ค่ะ Password นะคะก็คือรหัสผ่านที่เราต้องการที่จะล็อกอินเข้ามานะคะ ก็ใส่ไปเลย Confirm Password นะคะ ก็คือใส่รหัสเมื่อกี้นี้อีกรอบนึงนะคะ จากนั้นนะคะกดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเลย แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะ จากนั้นนะคะก็ทำการ Sign up ได้เลย พอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็คือถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้ที่แอดมินมาสอนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย